ขี้ฝนมีเฮ็ดหยังน่ะ
เพิ่นไว้ไปมัก แตงมายังหั่นแหละ
เออเฮ็ดกินข้าวบ่บาดนี้
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้
แตงนะ
กินตำบักแตง
แต่หมกแตงลูกมาให้วานนี่แหละ
กินตำบักแตงบ่
โดย
เออสรุปว่าสร้างเพิ่นมาน่ะเพิ่นตกลงกันว่าจั่งใดบาดนี้
เออเพิ่นว่าว่าเฮ็ดเพิ่นว่า
เฮ็ดเรือนน่ะ เพิ่นว่าสิรับเฮ็ดบ่
โดย
สร้างผู้จะมาเฮ็ดห้องน้ำนี่บ่
โดย
เอ
เพิ่นยัง
อ
ยังถามเพิ่นละบ่าวเพิ่นหันเพิ่นว่า
อืมสรุปแล้วเพิ่นประมูลราคาเท่าใดบาดนี้
เอ้าคือว่าว่าชาวช่องล้านเนาะเพิ่นว่าจังได๋ฮะ
อืมเพิ่นมูลราคาให้ประมาณยี่สิบสองล้าน
โดยก็ว่าก็
เม็ดเช็ดเลยบ่
โดย
ขึ้นอยู่เลย
ขึ้นอยู่เลยเพิ่นว่า
ยี่สิบสองล้าน
โดยว่าก็บ่าวแสน
จะพ้นนะ ย่อผู้เดียวได้บ่เนี่ย
ได้
ฮะ ก็เอาลักน้อยๆได้ใส่ก่อนเนาะ ลักปานกลางใส่กันนะ ให้หลายก็หนักเลย พอเฮาเสริมใส่ชื่อเด้ อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พามาวันนี้กับน้องสายฝน <coughs> ขุดหัวอีกแหละเพิ่นมาไว้ได้เพิ่นก็ขุดบาดนี้เนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะก่อนสิกลับก็ เบิ่งน้องสายฝนเพิ่นก่อน
โดยสวัสดี
สบายดีเด้อเนาะ ฮ้อนนะบ่บาดนี้
โดย
ใครแน่เนาะ
โดย
อืม ทางเขาเว้าพรว่าล่ะเพิ่นเมื่อแล้วบ่
โดย
เออ
มื้ออื่นเลิก
มีแต่จะขุดขุดขุดไว้เนาะ
คิดว่า
นึกว่าเฮาเฮาบ่ทันได้นิ่งนะว่านี่ ขุดเอาลักซะก่อนได้แต่ตอกกำลังเนาะ
โดย
อืม ตอกกำลังพี่น้องเอ้ย ขุดเฮามาน้ำที่ก็อ่อนอยู่เนาะ
โดย
นั่นน่ะเออ มันก็บ่เจ็บมือ
หมอแข้งนี่เลย
มันบ่เจ็บมือปานใดพี่น้อง พอเฮาบ่ทันได้มาน้ำว่าปิ้งปิ้งแล้ว อิฐบล็อกเฮาก็ยังเหลือหลายก้อนอยู่เนาะฮอดจักอันน่ะห้าสิบก้อนนี่
โดย
ฮอดบ่ประตู ห้องสะพล
ยังก็
ประมาณจักก้อนจ้ะวะ ฮอดจักห้าสิบ
ห้าสิบบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
โดย
ว้าวบ่ฮอดห้าสิบ
จักแล้ว
ฮอดได
ฮอดบ่
<laughs> โอ้กลัวจักห้าสิบก้อนนี่ เออ
มันติดกันอยู่เนาะ
มันติดกันเด้อ โอ้ได้นี่เนาะ
ฮอด
อืม ลักหัวนี่จักลักเพิ่นเอามาให้นี่ ฮอดประมาณฮอดอยู่ว่าสิบลัก
ประมาณนี้แหละ
คือน้อยแท้เนาะ
โดย
อืม กะสิเวลากะสิเริ่มสิเที่ยงแล้วเด้เนาะ
โดย
เริ่มสิหิวข้าวได้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
กินอันนะ หนึ่งผัก
หนึ่งผักเนาะ
โดยว่าแทนชื่อมาฝากกิน
อืมสิหนึ่งผัก เอ่อโดยโดย
สินแห้ง
กินแห้งนำแน่
โดย
อืม ผักซีนแห้งไปซั่นแหล้วบ้านเฮา ก้างกระโปกกระปอมก็ไล่อยู่บ่
แม่นถ้าเป็น นะ แดดๆนี่เขาจูดตามดงตะป่านี่กระเป๋ามันน่าจะออกนะ
อืมหาของหา ข้านเอาเนาะ
โดยหาของกระเป๋า โอ้ยแต่เก่าก็แบบนั้นแหละน้องไป
แม่นนั่นบ่
โดย
เออ
สมัยเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันบ่อยากมีแล้วนะ
อืม
มันคือแต่เก่านะ
บ่อยากมีแหละเนาะ
โดย
แต่ก็ทำมาไปก็พอได้กินอยู่เนาะ
โดยก็พอได้กิน
อ่าพอได้ตำพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ลมแห้งแล้วบัดนี้ แต่ว่าบ่ตกฝนทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม คุยคุยอยู่เพิ่นก็ได้ เราไปกินบ่ยามว่าประตูอยากเข้าจักคือว่าเราอยากกินข้าวว่ะ
เราอยากจะเราหากินเอง
อืม
กินคนเดียว
นี่บัดเนาะ รู้จักกันอยู่บ่
อยากกัน
หึ
จากคนบ้านเดียวกัน
เออ หลังจากจบคลิปนี้ก็จะได้พากันกลับแหละพี่น้องเนาะ มื้อใหม่เพิ่นสิขึ้นมาหาทางน้องเพิ่น ขึ้นมาบัดนี้ก็คือเว้านะพี่น้องเนาะ อ่าสิสั่ง <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เพิ่นเนาะทางบ่แสนว่า เป็นเสาเป็นบล็อกเป็นเครื่องเรือนพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดเรือนใหม่ อันนี้หลังเก่านี่ก็สิได้ย้ายนี่เนาะ มีแต่ให้น้องสายฝนเพิ่นไปปรับสถานที่ ตัดตอไม้นั่นออกแล้วก็ขุดให้มันเพียง เวลาเรา อ่ายับย้ายเรือนยันว่าเพิ่นเตะตอเตะหยังไม้เนาะ มีแต่ขุดนี้แล้วแล้วจั่งไป
โดย
พอเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
โดย
เพราะเราบ่ทันได้ย้ายมื้อนี้ดอก
โดยโดย
เรากะเกียมไว้
ถ้าถ้าว่าเป็นคือผ้าขาวแหละ ต้อง สิเฮ็ดจังได
ฮะ
ถ้าว่าเพิ่นสิเอาไผเข้าก่อนยันว่าบ่ทันลืมนะ
ว่าเพิ่นก็บ่ยากหรอกเพิ่นถ้าเพิ่นเอาไผมาเพิ่นก็ขุดหลักแล้วก็จักไว้ลังก่อนไว้หลักก่อน
ทันยากดอก
เพราะว่าเฮือนเฮือนเฮาแล้วเฮาก็ให้เพิ่นมาติดตั้งให้เฮือนเลยบัดนี้ อืม ประมาณคือ เพื่อเพิ่นออกมานะเฮือนนี่ก็เพิ่นแน่ก็สิสิได้ขึ้นโครงสิสิแล้วก่อนพอดีมาใส่เฮือนเลยบัดนี้
โดย
อ่า เพราะว่าเพื่อน้องเตอเพิ่นสิออกมาก็เป็นเดือนพู้น
โดย
อ่า เพราะว่าเฮือนเฮานี่ก็มันบ่ฮอดเดือนเดะเพราะว่า
แม่
อีก สองสามมื้อนี่ก็เพิ่นเอาเสามาให้นี่ก็สิ ได้ดำเนินดำเนินเลยอ่าดำเนินการเลยเด้เนาะ
ถือว่าได้ดำเนินเนาะ โดย
อืม อืมถือว่า
ก็ให้แล้วไวแหละ
อ่าดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสายฝนเพิ่น ก็เฮือนหลังนี้ก็บ่ได้มีแต่ยับไปให้ประตูเพิ่นให้พุ่นเนาะเพราะว่าเฮือนหลังใหม่นี่ เป็นของทางน้องสายฝน
อันนี้เฮือนประตู
เฮือนประตูตัวนี้ <laughs> เฮือนหลังใหม่จะเป็นเฮือนของน้องสายฝนเพิ่นเผลอๆแน่บัดบัดเพิ่นเฮ็ดไว้เพราะว่าเพิ่นบัดได้ลูกได้เมียก็เอาเมียมา
โดย
เนาะ
แต่บ่ได้ง่ายดอก
นะ
บ่ได้ง่ายดอกเมีย
บ่ได้ดิ้นบ่
บ่
ไว้ลมไว้ลมเสพสาวบ่
ล่มก็แค่ว่าล่มแค่ว่าเป็นเป็นเพื่อนชื่อ
เอ่อ
เป็นแค่คนรู้จักซื่อๆนะ
คนในบ้านนี่บ่
บ่คนบ้านอื่น
คนบ้านอื่น คนรู้จักหยังก็เป็นหมู่เป็นหรือว่าเป็นผู้แชผู้ชาวก็ว่ากันไปถ้าแต่เฮาก็ร่วมกันไป
บ่อยากเฮ็ดเป็นหมู่เป็นคู่กันนี่
<laughs>
ถ้าไป
อ่า
บ้านเขาก็ยังว่าแวะกินข้าวกินน้ำว่ะ
อืม
เฮ็ดคนรู้จักกันนั่นนะ
เนาะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้พร้อมเนาะ
โดย
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีครบเบิดก่อน
โดย
ค่อยว่ากัน เอ่อคือทางน้องสายฝนนี่ถ้าว่าได้ลูกได้เมียไปนี่ก็ต้องเอาลูกเอาเมียมาอยู่เรือน
โดย
เพราะว่าบ่มีไผอยู่เด้
โดยโดย
เนาะ
แม่น
อืมๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ก็ถือว่าดีใจนำ มีเบิดทุกอย่างเลยก็โอ้ นั่นแหละ ต้นเชือกสองต้นนี่สิได้ตัดออก ตัดออก อืม ปกติเพิ่นก็ตอดเทะเลอยู่เนาะ <laughs> ตู้เฮ็ดหยังอะคนพายหยังกับตู้เพิ่นเฮ็ดกินหยัง โอ้ไผคักอีหลีนี่เนาะ เหล็กเป็นเหล็กเป็นหยังก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เหล็กเส้นก็ยัง ปูนก็ยังเนาะ อืม ตู้
โอ้ย
สบายดี
ไปนี่
เฮ็ดหยังอะน่ะ
คุณพระคุณมี
คนมีก็เป็นบ่วะนี่
โอ้ย
โอ้ ได้หินมาใช้ผลนี่
เก็บเอาในหนทางนะ
เก็บเอาในหนทาง
โดย
โอ้ มันกับผลมีดได้อยู่บ่
โดยนี่ฮะ
อืมที่ผลมีดเฮ็ดหยังน่ะ
คนไว้ไปมา แตกมายังหั่นแหละ
เออเทกินข้าวบ่บาดนี้
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้
แตกนะ
กินตำบักแตง
ตำแตงลูกมาให้วานนี่แหละ
กินตำบักแตงบ่
โดย
เออสรุปว่าสร้างเพิ่นมาน่ะเพิ่นตกลงกันว่าจั่งใดบาดนี้
เออเพิ่นว่าว่าเฮ็ดเพิ่นว่า
เฮ็ดเรือนน่ะ เพิ่นว่าสิรับเฮ็ดบ่
โดย
สร้างผู้จะมาเฮ็ดห้องน้ำนี่บ่
โดย
เอ
เพิ่นยัง
อ
ยังถามเพิ่นละบ่าวเพิ่นหันเพิ่นว่า
อืมสรุปแล้วเพิ่นประมูลราคาเท่าไหร่บาดนี้
เอ้าคือว่าว่าชาวช่องล้านเนาะเพิ่นว่าจังได๋ฮะ
อืมเพิ่นมูลราคาให้ประมาณยี่สิบสองล้าน
เออ โดยก็ว่าก็
เม็ดเช็ดเลยบ่
โดย
ขึ้นอยู่เลย
ขึ้นอยู่เลยเพิ่นว่า
ยี่สิบสองล้าน
โดยว่าก็บ่าวแสน
อื
พอพอบ่รู้จักเลยพอ
ม เฉพาะค่าช่างได้นี่เนาะ
โดย ว่าก็คือขึ้นอยู่เลยว่ะ
อื ม อ่าหก คูณสี่
โดย
เนาะ
โดย
เรือนใหม่เนาะ
โดย
อ่าความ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 กว้างน่ะสี่เมตร
โดย
ความยาวน่ะหกเมตร
โดย
อืม
เรื่องสมิก็พอใจแล้วพอ
ดีใจ ฮะ
ว่าพอเรื่องสมิก็พอใจแล้ว
เข้าใจบ่
โดย
เออนี่ก็เฮือนมานี่ก็เป็นของตู้เนาะ
เออ โดย
<laughs> เออ เอออยู่ร่วมกันนั่นแหละเนาะประตูเนาะอ่านี่ก็ไว้เฮ็ด
โดยโดย อืม
เครื่องครัวเครื่องครัวไว้เมี้ยนเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของไปเข้าไว้น้ำ
โดย โดย
นั่นก็เป็นหม้องนอน อืมประตูห้องหนึงน้องสายฝนก็ห้องหนึง
โดย
อ่า
เออลูกแหลกจะพอได้แล้วพอแหลกจะลูกได้
อ่า เออพอไร่ก็ส่ำลูกไร่
โดย
ลูกไร่ก็ส่ำพอไร่เพราะว่าเราอยู่ร่วมกัน
โดย ยืนกัน
อ่าถ้าว่าสิไปแยกกันอยู่ก็ ไผสิเบิ่งพ่อเบิ่งลูกหั้นเนาะ
โดย
อยู่ร่วมกัน แบบหากเทื่อว่าเพิ่นได้ลูกได้เมียมาก็เอาลูกเอาเมียมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่แหล้วเพิ่นก็ได้ อืม ดีใจแล้วคักแล้วประตูเอ้ย
เนี่ย
ดีใจนำที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โอ้ย
ช่วยเข้ามาเนาะเรือนชานหลังใหม่
โอ้ย โดยโดย
ซื้อดินต้นตอนหญ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม โดย
อ่า
สาธุ
คิดว่าฝันว่าสิมีวันนี้ประตูเพิ่นก็ได้
โดย
โอ
เพิ่นบุญเพิ่น้เงินเพิ่นก็ให้เพิ่นร่ำรวยเพิ่นก็
ย บอกง่ายๆก็ส่ำ ประตูคือประตูเพิ่นเว้าแหละส่ำเกิดใหม่เออได้ชีวิตใหม่
โดย โดย
อ่าแต่กี้ก็งุมไปเท้าๆไปบัดนี้ก็เห็นหุ่งเห็นแจ้งเรียบร้อย
นะหมู่ โดย โดย โอ้ดีๆแซวๆหมู่ไปเว้าอยู่ดอกกินดอกเขาก็เว้าดีนี่ฮะ
อืม อืม เว้าว่าได้ใด
โดยไป ไปนำหมู่นำคู่ว่าไปบุญไปชินพอให้เช้านี้พอก็ไป
อืม
เขาสิพันพอบ่มีเงิน
อื
ให้เขาสิพัน
มโดยช่วยบุญนำบ่
โดย
เอ
ไปหมู่ว่าไป
แต่กี้น่ะเป็นงานบุญงานดองเพิ่นบ่ได้มาฮอดมาถึงบ่
บ่ละ
โอ้
ก็เราเคยเคียงกันก็ยังเข้าไปบอกเลย
เออวันนี้วันนี้เนี่ยบึดแต่คนมาเว้าบัดนี้
เบิดดีฮะ
อืมเห็นประตู
โดย
มีมีมีดีได้แล้วก็
โดยเออ เพิ่นก็ บุญคุณเพิ่นทางให้สาธุเอ้ย
โดย
พอถ้าเพิ่นบ่เว้นคือพอตายแล้ว
อืม
พอตายลูกเดียวอยู่
มีแต่คือเว้าแหล้วตัว อ่า
คนตาบอด
ใจรักษาเอาเพิ่นให้มาให้
หาข้าวหาน้ำพาลูกกินนี่แหละ
คิดใจคิดใจว่าตอนเฮาบ่มีก็โอ้ยเฮามีมีก็
นั่นแหละพอพอเป็นลูกใจ
สมรักษาเอาบาดนี้ไล่เลย
โดย พอหมู่ชวนไปหาหลีไปเนี่ยกับที่พอไปไปนะ อย่าขึ้นอันยังขึ้นในคน หมู่ช่างตัวว่าหันนะ
เอ้า
อืม พอ จึงมัวไปหาไปหาลีหีพอไปจ้ะ
อืม
นะดอกอองวันก็มุมมาว่าพอไปช่วย
อืม
ช่วย
ช่วยกันเนาะ
โดยกันเบิ่งพอก็เวลามีอาหารลูกมาตอนก็เขามาขอพอให้
อืม
บอกที่ที่
น้องผลแบกรักใช่เลยไปเบิ่งน้องผลเด้อประตูเด้อ
โดยโดย
เอาประตูตามสบาย
โดย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดเลย ลมแน่เนาะน้องพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเบาคือบ่ได้ใส่ไม้ ใส่ไม้กันสั่นพี่น้องเนาะ เก็บแล้วเนาะ เห็นน้องไอ้ผลเพิ่นกำลังพังลักหกลักหัวแล้วก็ อ่าตายต่อเนาะพี่น้องคลิปที่สองก่อนสิกลับ อืมและจุพื้นจุไผเฮ็ดอยู่ให้กินแล้วตำมักตองมักแตง หนึ่งผักกะหลอกผักกะหล่ำก็ว่ากันไป ประตูเจ็บแขวก็ต้องหนึ่งกินเด้อประตูเด้อ
โดย
เข้ามาในอุ่นเด้อเนาะเอาไผนอนอยู่นอกนี่จ้ะประตู อ่า เออเขาว่าพ่อมาลาเพิ่นนอนอยู่ในบ่คืนนี่ เพิ่นเพิ่นนอนอยู่ไส
เออเพื่อนเขา
นอนเฮือนพุ่นบ่
โดย
เออเพิ่นไม่นอนนี่บ่บัดนี้
บ่
อันนี้บอนบอนจะเพิ่นนอนดินบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อืม
โอ้ผมหนึ่งกลับปีนะจ๊ะ
ฮะ
หนึ่งกลับปีก่อน
เออหนึ่งกะหล่ำอะไรจุไผหนึ่งกะหล่ำนี่อ่อนจ้ำแจ่วนี่
โดยโดย
เด้ตำมักเล่นใช้กับแจ่วนะโอ้ย แซ่บปานยัง อืม
แล้วผม
เฮ็ดอยู่ครัวกินไป อ๋อเฮ็ดได้จักคนน่ะ ย่อผู้เดียวได้บ่เนี่ย ฮะ ก็เอารักน้อยๆได้ใส่ก่อนเนาะ รักปานกลางใส่กันนะ ให้หลายก็หนักเลย พอเฮาเสริมใส่ชื่อเด้ อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คักหลายเด้นี่ ตู้ก็สิหลังไผเฮ็ดกินกับเฮ็ดข้าวเฮ็ดกินกับข้าวเนาะ ลวกผักนึ่งผัก ตำหมักเด่นกับแจ่วใส่โอ้ย
อยากแล้ว
เนาะแซ่บเลยละ
น้ำลาย
อ่า ตำหมักแตงนำแน่
แซ่บ
แซ่บอาหารบ้านเฮา
สภาพก็คือมันจะแข็งแห้ง
<laughs>
เนาะ
เดี๋ยว
กระปุกนึง
หึ โอ้เห็นฮอดตะปูบัดนี้ประตูเนาะ <laughs>
เห็นแล้วลูกเอ้ย
จุไผเองก็ได้ละบัดนี้ อืม นึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่ละแต่ละมื้อได้น้องสายฝนบ่
โดยแต่คนสิกิน
อืม น้องสายฝนเป็นคนลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืม
เนาะ หามาอีกแล้ว
พอยันจะมีจุดพันหัน
อ่า
นี่ก็ให้มันแหละ
ถ้าว่ามื้อใด
อืม
น้องสายฝนไปหาก้านหาเยิงอ่านั่นมากะน้องบ่ตู้โอ้ยโอ้ทับตีนนะฮะ
ให้ ระวังทับตีนนะ บาตะปูโอ้ยตายโลด
ทับทับเลยนะ บ่เนี่ยได้แต่พังได้ตอกทำไมมันใหญ่โพดเนาะ เอาใช้ตะนางอยู่เด้ ออกเลยก็ได้เอาออกเฮ็ดลักก็ได้บ่น้องสายฝนนี่ นี่เฮาปาดเฮ็ดลักก็ยังได้เด้สองอันนี่
ออกรถไปหน่อย แถมให้ตามมัน มันออกแล้ว
เนี่ยว่าลักเฮานี่เนี่ยเพิ่นปาดเพิ่นปาดต้นเชือกให้ก็ได้นี่แล้วก็เอาไปพังเป็นลักก็ได้นี่
แม่น
เออต้นเชือกนี่สองต้น
มันเป็นเลยได้แต่
เออเป็นลักหัวก็ได้
ถ้าว่าหดน้ำมันเป็นได้
อ่าติดเลยแหละ
อืม
ไปหาเท้าเอาขี้เหงื่อขี้ตองมาดังไฟเลย
คนอันนี้อันนี้ใครดังให้ก่อน
อ่าล่ะจุไฟให้ประตูก่อนก็ได้อ่ะ
ผมจะจุดควันอ่ะ
เอายางให้มาจุใช่
เออนี่
หนึ่งผักกะหล่ำ ไปกินข้าวเนาะ น้องสายฝนแก ฝังละคั่วไปนำ อืม เอาคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะ หลังจากยุคนี้ก็จะได้ขอตัวกลับไปทางบ่าวเผยกันละ เนาะ พบพ้อกันอ่าในมื้อต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บดเบิดมื้อคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บางหม่องบางบ่อนก็คือสิตกแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอยู่บ้านพักเช้านี้น่ะตกแฮงผล ทางบ้านเฮาก็จักสิตกหรือบ่แหละ อืมหนึ่งได้อยู่บ่ประตูอันหนึ่งบ่ได้ก็ให้น้องสายฝนเพิ่นเฮ็ด
หัวพอ เฮ็ดให้เลยให้มันให้มันให้มันตัวนึง
อ๋อเฮ็ดให้ให้เพิ่นหนึ่ง
โดยมันบ่เป็นเฮ็ดดอกปี
อ๋อ เป็นอยู่น้องสายฝนเพิ่นก็ได้
ป้า
มีแต่ว่าเราบ่เป็น
ลมเลยเนาะ
ลมเนาะลมแฮง หายางบ่มีบ่เนาะ ฮะยางนี่บ่ใหม่บ่ยางเป็นยางสิแนวบ่นี่ยางเกือบเกือบขาดเกือบหยังอะนะยางกระตี้อยู่รถหยังนะ
ระบอกเลย
อืม มันต้องจู้ใช้ยาง มันบ่ใหม่ได้แม่นน่ะ ถุงกระฟอกถุงกาแฟน่ะ อืม
ไม่อยู่นะ
เดี๋ยวติดเดี๋ยวเด้อ เฮ็ดกินหนึ่งผักกะหล่ำ เฮ็ดกินข้าวแล้วก็จัง พักผ่อนเล็กน้อยก็เฮ็ดต่อเฮาก็ปรับแถวนี้แหละ
โดย
อ่าว่าหัวเฮาก็ยังบ่ทันได้กางตะนางให้ได้เนาะ ว่ามื้อทั้งว่าพรว่าลาบ่ขึ้นมาเพิ่นว่าจังสิกางกลาง อ่า น้องเนาะเพราะว่าประตูเพิ่นก็ได้ดินกว้างแล้วก็มีแต่ว่าตู้เทื่อนี้ไปแล้วก็ เฮ็ดเทื่อหลังใหม่ใส่ กว้างอะไรพี่น้องเนาะผู้ ถือว่าลาดทั้งนั้นน่ะเรียบร้อยแล้วล่ะวะ
โดย
ตอกเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
มีแต่เดือเท่านี้เนาะ
โดย
นี่ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะน้องแต่เพิ่นเพิ่นดึงมานี่ก็ เพิ่นเสริมซักใส่เพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นนี่ก็ถือว่า ได้ได้นี่เนาะ อ่า ตอกตะปูจิกใช่จิกใช่แล้วก็ถือว่าโอเคพี่น้องอะเนาะ โอ้
ตะปูโลนึงได้ได้นี่
ฮะ บ่ตะปูโลนึงแล้วบ่นี่
โดย
แต่พอตอกตะนางนี่ได้
ตอกแล้วก็มันผิดแล้วแก้ใหม่อีก
เอา
เชื่อตะปูละละ
คือว่าผิด
ผิดที่ว่าบ่ได้ใช้หลักนะ
เอ อ อืม เอาก็ทบทวนเบิ่งนำมันแหละเด้อ
โดย
เอาก็พยายามบ่ให้มันผิดนั่นแหละ เอาก็ดึงมาก่อนแล้วก็ตอกใส่เออแล้วก็ดึงไป เอาน้องเอ้ยโอ้ ลมแฮงมานี่ เอา โอเคเด้อซะน้องเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวไปพบพ้อกันใหม่เนาะอ่าสบายดีเด้อเนาะให้น้องๆสะพลเพิ่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยในเวลานี่ก็ถือว่า อ่า เที่ยงกว่าๆแล้วเนาะ จะกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ ว่าเพิ่นก็สิได้ขอตัวกลับกลับเด้อประตูเด้อ
โอ้ยโอ้ย
อ่าพบพ้อกันใหม่เด้อประตูเนาะ
โอ้ย
อยู่ดีมีแฮงเด้อประตูเด้อ
โอ้ย
น้องสายฝน สู้ๆดีใจนำ อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะหากว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งบ่าวบุญเผยแต่ อ่า คลิปดีๆคลิปให้น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเนาะที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวบุญเผยไปพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวบุญเผยก็ อ่ เอา ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนา เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขกายสบายใจเบิดทุกๆท่านเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง พ้อกันใหม่ ในคลิปหน้าหรือว่ามื้อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ